สวัสดีค่ะนักเรียน ในคาบเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนภาษาพาที บทที่หนึ่ง เรื่องใบโบกใบบัว ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ ตออาตา ขออาขา หออูหู หออางอหาง งอวองอ งวง งออางา ไม้ม้วน บอใบ โอ บอกอโบก ใบโบก ไม้ม้วน บอใบ บอไม้หันอากาศ วอบัว ใบบัว ต่อไปให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา ต่อไปเรามาตอบคำถามท้ายบทเรียนกันนะคะ Teacher มีคำถามทั้งหมดสองข้อ ข้อที่หนึ่ง ใบโบก ใบบัว คือสัตว์ชนิดใด ข้อที่สอง ใบโบก ใบบัว มีอะไรที่ต่างกัน เรามาดูเฉลยท้ายบทเรียนกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง คำตอบคือ ช้าง ข้อที่สอง คำตอบคือ งา เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เรียนจบบทนี้ไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมอ่านทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และในสัปดาห์ต่อไป เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนเล่นกันอีกแล้วนะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้แล้วว่าเป็นเกมอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า เกมผสมคำจากภาพค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ มาดูคำตอบกันนะคะ มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ คำตอบคือ ข้อต่อไปค่ะ คำตอบคือ ข้อต่อไปค่ะ คำตอบคือ และข้อสุดท้ายค่ะ คำตอบคือ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย อย่าลืมทบทวนฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Hello students, so before we start our new topic for this week, we're going to review first the words to learn that we studied from week two. Okay students, so please repeat after me. The first word is we have carry things. Carry things. Next, eat. Eat. Hear. Hear. Kick. Kick. Read. Read. Run. Run. Next, see. See. Sing. Sing. Smell. Smell. Walk. Walk. And the last one is write. Write. So our topic for this week is all about some good health habits.
So the first one is brush your teeth every morning and night. In order to keep our teeth strong and healthy, we must brush them every morning and night before we go to bed. Next one is wash your hands after using the toilet. So after you go to the toilet, you need to wash your hands with soap and water. Next, wash your hair regularly. So you must wash your hair every day before you go to school or before you go to work. Bathe every day and dry your body with clean towels. After you take a bath, you need to dry your body and your hair with clean towels. Next, cut your fingernails regularly. So if your fingernails are too long already, you need to cut it because the dirt is stuck in there on your nails. We use nail cutter to cut our fingernails. Rinse your mouth after meals. So after you eat your meals, you need to rinse your mouth. Very good. So this will be the end of our discussion for this week. I hope you learned something from our topic. Don't forget to study your lessons and words to learn. Hope to see you soon. Bye-bye.